Profesionet. Gjuha tajlandeze.
วิชาชีพ ภาษาไทย
Ushtar.
ทหาร
Astronaut.
นักบินอวกาศ
Shef.
พ่อครัว
Avokat.
ทนายความ
Marangoz.
ช่างไม้
Korrier.
ผู้ให้บริการจัดส่ง
Berber.
ช่างตัดผม
Shkencëtar.
นักวิทยาศาสตร์
Fermer.
ชาวนา
Bariu.
คนเลี้ยงแกะ
Diplomat.
เจ้าหน้าที่การทูต
Stomatologu.
ทันตแพทย์
Mjeku.
แพทย์
Farmacist.
เภสัชกร
Elektricist.
ช่างไฟฟ้า
Agjent imobiliar.
ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์
Filozof.
นักปรัชญา
Fizioterapist.
นักกายภาพบำบัด
Futbollist.
นักฟุตบอล
Gazetari.
นักข่าว
Gjyqtari.
ผู้พิพากษา
Infermierja.
พยาบาล
Zjarrfikës.
นักดับเพลิง
Gjyqtar futbolli.
ผู้ตัดสิน
Kasapi.
คนขายเนื้อ
Parukeri.
ช่างทำผม
Minator.
คนขุดแร่
Arkitekt.
สถาปนิก
Kontabilist.
นักบัญชี
Inxhinier.
วิศวกร
Muzikant.
นักดนตรี
Mësues.
ครู
Pilot.
นักบิน
Policia.
ตำรวจ
Psikologu.
นักจิตวิทยา
Artist.
ศิลปิน
Sekretari.
เลขานุการ
Shofer.
คนขับรถ
Shofer taksie.
คนขับแท็กซี่
Mekanik.
ช่างเครื่อง
Përkthyes.
ล่าม
Rrobaqepës.
ช่างตัดเสื้อ
Hidraulik.
ช่างประปา
Veteriner.
สัตวแพทย์
Kamarier.
บริกร
Peshkatar.
ชาวประมง
Biolog.
นักชีววิทยา
Ambasador.
เอกอัครราชทูต
Detektiv.
นักสืบ
Nutricionist.
นักโภชนาการ
Mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา